ห่านน้อย อัปเดตห่านน้อยจ้า กินหญ้า กินหญ้าตามคลองเก้า โตแล้ว 2 เดือน จากตัวเล็กๆ ห้าตัวพี่น้อง เดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มโตแล้ว เริ่มออกปีกออกหางแล้ว อัปเดตให้ดู ห่านน้อยน่ารัก มาดูน้องๆ ห่านน้อยน่ารักจ้ะพี่น้อง โตแล้ว ห้าตัว ห่าน 2 เดือน เขาก็จะหากินหญ้า น่ารัก ทั้งห้าตัวเลยจ้ะ กำลังโต ห้าตัว หนึ่ง อันนั้นก็สาม สี่ ห่านน้อย ตากแดดพี่น้อง ตื่นขึ้นยามเช้า พาห่านน้อยหากินหญ้า เอา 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 ลูก เอา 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 มันแดด แดดออกแล้วลูก แดดออกแล้ว แดดออกแล้ว ว้าย แดดออกแล้ว แดดออกแล้ว หากินหญ้าไป หาเล็มหญ้า หากินหญ้า เขาชอบหญ้าอ่อนๆ เนี่ย หญ้าอ่อนๆ ตามทุ่งนา หญ้าอ่อนๆ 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 เอา เอา แดดอ่อนๆ ยามเช้า เอ้ย นอนตากแดดยามเช้า พาย่าง พาห่านน้อยเดิน หดน้ำต้นไม้แล้วก็สิพาห่านน้อยเดินกินหญ้านำหมู่นี้จ้ะพี่น้อง หญ้ายอดอ่อนๆ นี่ ยอดอ่อนๆ น้ำค้าง น้ำค้างเดือน 6 นอนฝิงแดดบัดทีนี้ การเลี้ยงห่าน การ การเอ้ย การเลี้ยงห่านเด้อลูก น้องห่านเด้ เลี้ยงน้องห่าน นั่งอยู่ไสก็อ้อมข้างอ้อมแอว พยายามสินอนข้างๆ แม่ นอนตากแดดลูก นอนตากแดดยามมื้อเช้า เออ นั่นล่ะ นอนเรียงกันนี่ แม่อยู่ไสก็อยู่หั่นล่ะมัน นอน มึงเนี่ยพุ่นน่ะ อ้อมข้างอ้อมแอวอยู่พี่น้อง อยู่ไกลปานใดบ่ว่าไกลนี่ เอ้า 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 อยู่ไกลปานใดบ่ว่าไกล ตากแดดยามมื้อเช้าอ่อนๆ แดดอ่อนๆ ยามมื้อเช้าพี่น้อง แดดอ่อนๆ ยามเช้า พาห่านน้อยออกเดินกินหญ้า เล็มหญ้าอ่อนๆ กินอิ่มแล้วก็มานอน ฝิงแดด ตากแดด นั่ง ดู ดู ดูเขา สูมาหยังสู มากวนน้องเด้นี่แม่นบ่ ฮะ พี่เขาสี่ตัว เห็นอยู่ใกล้แม่ไม่ได้ ดูดิ ดูดิ ความอิจฉาเขาดูดิ เขาจะมาหาน้อง เอ้ย ถ้าหาน้องแล้วไม่แหบไม่จิกน้องน่ะ แม่จะให้เข้าใกล้อยู่ แต่ถ้ามาแหบน้องเนี่ยแม่ไม่ให้เข้าใกล้นะ เออ เนี่ย อยากเข้าใกล้น้อง กินหญ้าไป น้องดูดิ อยากเข้าใกล้น้อง นั่น น้องก็กลัวแล้ว เข้าใกล้น้อง น้องกลัว <coughs> น้องนอนอยู่ดีๆ ขุนหาญ มากวนน้อง น้องนอนอยู่ดีๆ อะ ฮะ เออ มากวนน้องเห็นไหมน่ะ เขาอยู่ดีๆ อะ กวนน้องทำไมฮะ เอ้ย มากวนน้อง อิจฉาจริงๆ เลย มากวนน้องจนได้ ไปไหม เอ้ย นะ หวง ดู ไล่น้องไปแล้วนู่น พากันหนี น้องกินหญ้าอยู่นี่ มาวนหยังนู่นนี่ เอ๊ะ จั่งใดมาไล่แหบน้อง หาญพาน้องไปกินหม่องอื่นเร็ว พามาแหบน้องบ่ได้เด้นี่ คือเว้ายากแท้ ไป ฟังตัวเพิ่น แสเมียนกันนะ มาจั่งใดจะมาไล่แหบน้อง